ส่วนจัดแสดงสำคัญที่มีความโดดเด่นและสง่างามที่สุดภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์คือหอคำหลวง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่มีความวิจิตรงดงาม สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหอคำหลวงแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหอคำหรือคุ้มหลวง ซึ่งเป็นที่ประทับของเจ้าเมืองเชียงใหม่ และพระราชวงศ์เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ในอดีต การก่อสร้างใช้ช่างสิบหมู่พื้นบ้านล้านนา นับสิบคนจากหลายสกุล ทั้งเชียงใหม่ แพร่ น่าน ลำปาง เอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมล้านนา หอคำหลวงที่โดดเด่นแห่งนี้ คือการก่อสร้างที่ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียว แต่ใช้เทคนิคที่เรียกว่า ม้าต่างไหม ใช้ลิ่มสลักให้ไม้เชื่อมติดกัน แทนการใช้ตะปู และที่พิเศษคือสามารถถอดออกไปประกอบใหม่ที่อื่นได้ รูปแบบหลังคาเป็นวิหารสด ซ้อนเกยกันตามลักษณะของการก่อสร้างหอคำหลวงในอดีต คือมีหน้าสามหลังสอง ซึ่งเป็นรูปแบบของหลังคาที่ใช้ก่อสร้างปราสาทราชวัง ซึ่งเป็นที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น ซึ่งทั้งสองส่วนเป็นศิลปะแบบล้านนาอย่างชัดเจน อีกส่วนหนึ่งของหลังคาที่นับว่ามีความโดดเด่นคือช่อฟ้า ซึ่งช่อฟ้านี้จะใช้ประดับเฉพาะพระราชวัง โบสถ์ วิหาร ศาลาการประเรียน และสิ่งก่อสร้างอื่นๆบางประเภทในวัดเท่านั้น ซึ่งลักษณะของช่อฟ้าล้านนาเดิม มีลักษณะเรียบง่าย เป็นรูปแท่งปลายเรียว โดยส่วนปลายโค้งมาด้านหน้า และต่อด้วยปลายแหลม ประดับด้วยลวดลายพันพฤกษาที่ช่างออกแบบให้เข้ากับรูปทรงของช่อฟ้าแต่ละตัว ซึ่งต่างจากช่อฟ้าที่สร้างขึ้นในช่วงหลัง ที่นิยมแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่นเดียวกับช่อฟ้าของหอคำหลวง ที่แกะสลักเป็นรูปนกกระเวก ซึ่งเป็นนกในป่าหิมพานต์ในวรรณคดีนาคทันหรือคันถวย เป็นส่วนหนึ่งที่จะค้ำยันชายหลังคาของวิหาร และจะประดับอยู่ปลายของเสาด้านนอก เพื่อช่วยในการดันชายหลังคาที่ยาวออกมาจากตัววิหาร ภาคเหนือตอนบนจะเรียกส่วนนี้ว่านาคทัน ซึ่งน่าจะเป็นชื่อเรียกมาจากลวดลายที่ปรากฏบนนาคทันของภาคเหนือ ที่ส่วนใหญ่นิยมแกะสลักเป็นรูปของพญานาคคดตัว สำหรับนาคทันของหอคำหลวงนั้น ช่างแกะสลักเป็นรูปนกหัสดีลิงที่สวยงามและอ่อนช้อยมาก ความวิจิตรงดงามอีกสิ่งหนึ่งของหอคำหลวงที่ผู้เข้าชมจะต้องหยุดชื่นชมความงามของศิลปะ คือซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะแบบล้านนา โดยด้านบนสุดจะทำเป็นทรงยอดปราสาทซ้อนบนบัลลังก์แบบล้านนาห้าชั้น ถัดลงมาเป็นซุ้มคล้ายบัลลังก์พญานาค และต่ำลงมาคือหน้าบัน หรือหน้าแหนบแบบล้านนา ซึ่งเป็นซุ้มของป้านลมแบบหางวัน แกะสลักเป็นลวดลายของนกยูง ถัดลงมาคือคอกีบที่ได้สลักเป็นรูปกระต่าย สัตว์ประจำปีเกิดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ชั้นสุดท้ายคือโก่งคิ้วแบบล้านนา มีลักษณะคล้ายกับปีกนกที่ประดับด้วยกระจก หน้าต่างก็เป็นอีกส่วนที่สะท้อนให้เห็นศิลปะและภูมิปัญญาของคนล้านนา จะเห็นได้ว่าหน้าต่างแบบล้านนาทำเป็นซี่ๆจนเต็มบาน และไม่สามารถเปิดปิดได้ เหตุที่หน้าต่างทำเป็นเช่นนี้ เพราะแต่เดิมภาคเหนือตอนบนนั้นมีอากาศค่อนข้างหนาวเกือบตลอดทั้งปี จึงทำหน้าต่างเป็นช่องเล็กๆ เพื่อไม่ให้ลมหนาวพัดเข้ามาตอนที่พระสงฆ์กำลังปฏิบัติธรรม ภายในหอคำหลวงจะเห็นความงดงามของเสาหลวงแปดคู่ รวมสิบหกต้น เป็นเสาที่มีขนาดใหญ่ เนื่องจากต้องรองรับน้ำหนักของส่วนหลังคา มีลักษณะทรงกลมพื้นสีดำ และเขียนลวดลายรดน้ำปิดทองตลอดทั้งต้น โดยแต่ละคู่จะมีลวดลายที่แตกต่างกัน ตามจินตนาการของช่าง หนึ่งคู่หลักเป็นคู่ประธาน มีลวดลายรูปนาคดั้น หรือนาคกลางหาว หมายถึงนาคกำลังให้น้ำ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากน้ำจะหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ต่างๆ ให้เจริญงอกงาม ส่วนเสาเจ็ดคู่บริวาร เขียนลวดลายพันธุ์พฤกษานานาชนิด เป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับการจัดแสดงพันธุ์ไม้ที่หลากหลายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ โดยปกติแล้วภายในหอคำหลวงแบบล้านนาเดิมนั้น จะไม่มีการวาดภาพบริเวณฝาผนัง แต่ภายในหอคำหลวงแห่งนี้ได้จัดแสดงภาพจิตรกรรมที่แสดงให้เห็นถึงพระวิริยะอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมโครงการในพระราชดำริในท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งภาพจิตรกรรมดังกล่าวใช้เทคนิคโบราณที่เรียกว่าลงรักปิดทองแบบไทยกำมะลอ นอกจากนี้ภายในหอคำหลวงยังมีประติมากรรมสื่อความหมายที่มีคุณค่าต่อจิตใจของปวงชนชาวไทยอีกหนึ่งชิ้นคือ ต้นบรมโพธิสมภารเป็นต้นไม้แห่งทศพิธราชธรรม สื่อถึงพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปกเกล้าให้เหล่าพสกนิกรมีความเป็นสุขร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีบนใบโพธิ์แต่ละใบมีการดูนอักษรนูนต่ำเป็นภาษาบาลีหมายถึงธรรมสิบประการแห่งกษัตริย์อันเป็นธรรมะที่พระองค์ท่านยึดถือปฏิบัติต้นบรมโพธิสมภารประกอบด้วยใบโพธิ์ทรงพุ่มดอกบัวตูมเก้าพุ่มมีจำนวนใบโพธิ์ทั้งหมด สอ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ใบ เท่ากับจำนวนวันที่ทรงครองราชย์ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี โดยสี่พุ่มล่างสีนาค หมายถึงยุคเริ่มต้นที่ทรงครองแผ่นดินสยาม และทรงเริ่มพระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนา คน ป่า ดิน และน้ำ สี่พุ่มกลางสีทอง หมายถึงความก้าวหน้าของโครงการต่างๆ ที่ได้ทรงริเริ่มก่อตั้งขึ้น จนประสบผลสำเร็จ ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านต่างๆ แก่พสกนิกรชาวไทย โดยเฉพาะในด้านการเกษตร และการยกระดับคุณภาพชีวิต และพุ่มด้านบนสุดสีเงิน เป็นสีของทองคำขาว หมายถึงยุคที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี และประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองสูงสุด อันแสดงถึงพระบารมี และพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน ชมหอคำหลวง นอกจากจะได้ความรู้ด้านสถาปัตยกรรมล้านนา อันเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่น่าภาคภูมิใจแล้ว เรายังได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงตรากตรำพระวรากาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมโครงการในพระราชดำริในท้องถิ่นต่างๆ อย่างมิทรงเหน็ดเหนื่อย นับว่าเป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทย ที่ได้เกิดบนแผ่นดินของบูรพมหากษัตริย์ไทย และโครงการต่างๆ ยังคงสืบสาน รักษา ต่อยอด ดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว